สวัสดีค่ะวันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถแตะโกนะคะยี่ห้อยันมารุ่นเ o โอ55ขีด 5A นะคะรุ่นี้คันนี้นะคะเป็นแท็กเหล็กมีใบมีดนะคะมีลายแยกมาให้เลี้วเรียบร้อยนะคะเครื่องยนต์เขาจะเป็นยันมาสีสูนนะคะ หระะือว่าสัคผนหรคะในที่เบอร์ามนะคะได้นี่เบอร์0818302909นะคะติดต่อหาคุณจิรโลได้เลยนะคะ,ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะในส่วนของรายละเอียดของรถนะคะ,นะคะอันนี้เป็นภายในเก่งนะคะ รูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะไปดูในส่วนของตัวเครื่องค่ะ,นะคะประมาณนี้ค่ะใครสนใจก็ติดต่อสถามมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ